น้ำซอยจุซอยจุพันตับ สามสิบกี่พันตับ
ยั่วเนี่ย
อืม น่าเว้ย
มันมีอย่างแน่นี่
เอาซีนใส่โดดแล้วตับใส่
อ่า
อืม
ตับใส่ตับใส่แล้วเนาะ
ตับใส่แล้ว
พันเลยวะนี่
พันอะไรอันนี้พักใส่
เพชรใส่
เอา
เอาพี่น้องสิกินแซ่บๆเบิ่งนะนี่นะ
ปากกากิน
นี่แหละพัน
ใส่หลายๆในผ้าหอมหัน
ห่อเนาะ
พันไหม
งอแล้วเนี่ย
พี่เอ้ย
คำใหญ่ๆเลยนะเออเนี่ยเอา
ออกแสงแล้ววันนี้ พี่เบา
เอาเฮ็ด อ่าเรียบร้อย